สบายดีป่าลุงพบกับสองน้องมิตรป่าลุงเอ้ย ยามสวยๆพบกันคือเก่ามื้อนี้เฮาลงมา เกี่ยวข้าวตัดข้าวป่าลุงเอ้ย อยู่หน้าบ่าวต้า งานบ่อนมาดำหั่นล่ะป่าลุง หน้าหน้าเป็นหน้าของบ่าวลุงป่าลุงเอ้ยสบายดีป่าลุง หน้าของบ่าวลุงเอ้อน้องแคน น้องแคนกับลุงลงมาป่าลุงเอ้ย น้องแคนได้ยังน่ะน้องแคน บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตำปานแม่เสี่ยวหายแม่มี่
ป้าตะ บ่ ป้าตะแม่เสี่ยว เพิ่นมันต้องใส่ไม้ได้น่ะ ใส่ไม้เขี่ยเด้ เสี่ยว หันแน่หันแน่ คือบ่หันแหละ บ่ตาก็ฮักก็หัดตัดไปลงเลยเฮียนตัด ปีแรกเลยได้อนี่ ที่มาตัดก็ได้ น้องแคนเจ้าพ้นสิห้ามมันเข่าข่อยไปจักน้องแคน เจ้ามาเจ้ามากับลุงเจ้าพ้นสิห้ามเข่าข่อยไปจัก <laughs>
บ่แม่นดอกบ่แม่นบ่มีฝนดอก
แม่น้องแคน
คือไม่เห็นจิกตาเมื่อคืนดุ
บ่
แต่ละว่าตาบ่บอด
อืม หยอกเมาะหยอกบ่น้องแคน
หยอกบ่มันห่วงมันห่วงลุง
อืม โอ้ไปนอนน้ำลุงบ่
บินลงมา มันยืนอยู่ในบ่อนเฮานั่งกินข้าวในในในเพื่อน บินมาสายรถหยุมหยุมหนาเลยความห่วงมันนะ
อุ้ย อ๋อเป็นห้อยนะบ่
อืมนี่
อืมได้เป็นห้อยดำๆไปเลยเว้ยนกจิกเพิ่น เพิ่นไปนอนน้ำลุงเลยนกจิกเพิ่นเอี้ยงห่วง น้องแคน เจ้าสิไปอยู่น้ำลุงเลยเหรอวะน้องแคน
ของอ่านไหม
บ่ <laughs> บ่ว่าซั่น
อ้าว มันคือบ่
<laughs> น้องแคน
บ่ มันคือบ่
<laughs> น้องแคนนั่น สิไปอยู่น้ำลุงแล้วปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าสิไปเข้าโรงเรียนอยู่น้ำน้องมินนี่ว่าซั่น
อืม
ว่าน้องแคนเรียนห้องใดล่ะเจ้า บ่
บอกอ้ายบอกมา
ปหนึ่ง
บอกไม่ได้
อ้าวเรียนปหนึ่งเลย น้องแนนได้เรียนห้องใดน้องแนนปสามบ่ อืมน้องแนนเรียนปสามปะลุงเอ้ย อัน บัดนี้น้องน้องแคนก็สิได้ย้ายโรงเรียนแล้วบัดนี้ ไปอยู่อันบ้านลุงแล้วบัดนี้
อืม ไปบ่
โรงโรงเรียนจังบ่ไกลเด้อยู่พี่น่ะไกลได
ง่ายบ่ ง่ายบ่
อยู่ห่างกับโรงเรียนกันติดกับหน้าลุงเฮือนลุงใช่ไหม
เออ
อยู่นี่เจ้าพอได้ขี่ลงมาใกล้เติบน้องแคนเอ้ย
ไกลจะหลุดเพ
ไกลจะรถเพ เห็นอันมือนะฮักเอาอันหางป้าพออันหางละทีพออันใส่มือไว้ ถือใส่มือเอาว่าซั่น มันหักบ่น้องแคน มันหลุดออกหมดแล้วหันแล้วจะเดินทางไกลหลาย จะเดินทางไกลแล้วมันหลุดออกตี้บัดนี้ อ๋อ ฮะ
ไปยืนยังก่อนอยู่ข้างหลังน่ะ
<laughs> ยืนนั่นยืนนั่น เป็นผู้ซอยซอยเบิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยโต๊ะบนหมอที่ยืนข้างหลังอะนะ
บ่ได้ยิน
เฮ้ย เป็นตาหืนอะไรเลยถึงค่ายกระเป๋าซองกระเป๋า
<laughs>
เงินหลายบ่ลุง เองก็บ่มีดอกกระเป๋าโทรศัพท์บ่ลุงเอ้ย
แม่บอกว่า
เป็นผู้ช่วยบ่าวต้าได้ในช่วยเบิ่ง
ให้ลูกกดดู
มื้อนี้ก็จ้างเอานำแน่ปะลุงเอ้ย หาอันผู้ช่วยมาช่วยแน่เพราะย้านฝนตกห้ามปะลุง คันฝนบ่ตกก็ดีผู้ทางนั้นมา ลงแล้วปะลุงเอ้ยลองสิบกว่าคนนี่แหละ จักสิ เงินจักสิพอกันหรือบ่ล่ะปะลุงเอ้ยเงินก็บ่หลาย จ้างก็ได้ นะ ก็บ่หลายดอกปะลุงนี่ก็ข้าวสุกก็ เขตนี้แหละปะลุงลงมา ฮอดฮอดนี่ ที่เฮาดำก่อนฮะก่อนหมู่หั่นแหละปะลุงบ่อนเฮา ดำก่อนหมู่เลยทางนี้ก็เป็นบ่อนปลูกมะพริกหั่นแหละปะลุง เด้นี่ ดำก่อนหมู่เลย ให้สุกก่อนหมู่หน้าบ่ลุงปะลุงเอ้ย โอ้ คนงานเฮาก็เกี่ยวหยั่งๆหยั่งๆอยู่ทางนั้นปะลุงเอ้ยจักวังสิบกว่าคนนี่แหละปะลุง จ้างวันละ สองร้อยบาท จ้ะเราสิไปเบิ่งคนงานเลยปะลุง มาเบิ่งทางเกี่ยวเอาปะลุง หึมีน้ำอีกอยู่ ทางนี้มันก่อยไปเหรอ ทางนี้มันก่อยไปเหรอปะลุงเอ้ย คายแต่มันบ่ได้แอด บ่คายแต่ต้องมีน้ำแหละ
ว้าย
อืม
ลืมเลย
ปาโต ผู้ใดใส่เกิบอันน่ะแม่น
มันก็ได้ใช้ตัวหัวนะเฮ้ย
ใส่เกิบหัวบ่ อ่าเถอะเห็นได้เฮ้ยเสี่ยว แล้วแล้วว่าเกี่ยวข้าวนะ แม่น
บ้านมันเกี่ยวเขามาฟังไอ้นี่ มึงหั่นแหละ
<laughs> น้องขีดอันนี้ โหน้องขีดก็ใส่เกิบอันนี้อีกป้าดแต่ไม่ได้ไปลุงเลยน้องขีด แม่ไปทางไหนเลย
สี่ฟ้า
หึ อ๋อไปซื้อของกินเลย
แล้วไปโรงเรียน
สบายดีปะลุง เกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวนะยังมีน้ำอยู่ น้ำบกน้ำบ่ทันไปแล้วเว้ย ว้ายเปียก เกี่ยวข้าวแล้วพอเงินบ่ครบกันละเว้นแหละ อันนี้ เจ้าของอันหน้าตัวนี้ไปลงไอ้ เจ้าของหน้าอยู่นี่
สบายดีปะลุง
เจะได้สิมีเงินจ่ายแล้วบัดนี้เบิ่งแน่คนงานเจ้านะ
เซ็นไว้
<laughs>
เซ็นไว้
ยายอินกลับมา
ว่าให้ลูกน้องว่าให้เขาเจ้าทอนโต
ว้าย <laughs> นับคนน่ะนับคนนะบ่ลงมานะ ว่าขึ้นพอนับมันบ่ครบละเว้นแล้ว
เซ็นไว้
<laughs> เกี่ยวแล้วพอมีเงินจ่าย นี่เขียนนี่แหละปะลุง เกี่ยวเขามันมีน้ำ เก็บเอามาเถอะเก็บเป็นมือก็ได้แบบบ่กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ได้นี่
ใกล้แล้ว
<laughs>
ว่าแล้วเฮ้ยต้นบ่ายเป็นตกลงมาเนาะ
เออ เกี่ยวข้าวบ่ตามื้อแรกปะลุงเอ้ย น้องเมฆก็พักโรงเรียนเหมือนวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็พัก น้องเมฆก็ยังบ่ทันเกี่ยวซ้ำดอกปะลุง แต่อันนั้นซอยบ่ตาเฮ็ดเวียกบางได้หั้นก็ไปซื้อ ใบตัดข้าวมาปะลุง
บ่ บ่มีกระบูแต่นี่มันจน
หั้นแหละหาเอาผัวมา ซอยนะ
ไปเกี่ยวแต่ละมื้อนั่นมีแต่ต้นน้ำ
แล้วล่ะบ่หน้าเจ้าน่ะ
อันแล้วแล้ว
อืม แม่ไปเวียกซ้ำ เครื่องท่งผู้ได้นี่ เครื่องท่งจักสิแล้วหรือบ่
โหลดเข้ามา
แหละจนฮอดผู้ปะลุงเอ้ย
ว่านี่ไปเกี่ยวอยู่ใช่ ฮะ ว่านี่จะไปเกี่ยวอยู่ใช่
ไปไปทางบ่ตาเต่า ใครแต่มันบ่ได้แอด
ว่า
คนงานในบ้านเจ้าของนั่นแหละปะลุงเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ บ่ตาตัดไปเลย ให้หนึ่งยังบ่ทันแล้วซ้ำ เพราะว่ามือใหม่เพิ่นก็ยัง บ่ปานใดปะลุง ตัดแต่ให้ตัวบ่ บ่มีน้ำให้ตัวมีน้ำก็ตัดบ่ได้ปะลุง เพราะว่าข้าวมันสิตก มันสิตกลงแต่อัน อันนี้มันเนี่ยมันสิแช่น้ำปะลุงเอ้ย นี่เด้ มันตาตัดอยู่ทาง ให้หนึ่ง ยังบ่แล้วซ้ำปะลุง หากลงมาสวยแน่เพราะว่าตอนเช้าพากันนั่น แป้งปะลุง แป้งโตสิตัดนั่นแหละ ตัวบอนเป็นผ้าแยงสีฟ้านะปะลุง ตัวเป็นสีฟ้าๆนะแป้งนะมันแหละเพื่อสิได้ปะลุงเอ้ย มื้อนี้น้องเมฆก็พักโรงเรียนแน่ก็เลยลงมาซอยกันหลายคนจัง แล้วไวปะลุง ค่าแต่บ่มีแดดมื้อนี้ มันสิหนาวแล้วปะลุงเอ้ยเริ่มหนาวแล้ว มาฮอดนี้น้องเมฆก็สิได้ขอลาแล้วไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องมิตรได้อปะลุงแล้วก็ รับชมคลิปน้องมิตรให้จบคลิปได้อปะลุงสบายดี